สวัสดีค่ะ Hello student สวัสดีนะคะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาลสามทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ ทบทวนบทเรียนนะคะ ที่คุณครูจอย คุณครูการและคุณครูเหน่งสอนนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะลูก หรือว่าใครอยากเรียนสดพร้อมกันนะคะ มาเจอกันได้ใน Google Meet เวลา สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงตรงนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ มาพบกับคุณครูได้นะคะ หรือถ้าใครอยากมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ ก็สามารถมาได้แล้วนะลูกมาเรียนตามตารางนะคะ ที่โรงเรียนแจ้งได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนะคะ ครูจอยมีเกม เรียงตัวอักษรนะคะ มาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ Learn to spell animals เป็นการเรียงตัวอักษรเกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะ ตัวแรกคือตัวอะไรลูกเด็กๆรู้จักไหมคะ ตัวผึ้งใช่ไหมคะ ผึ้งภาษาอังกฤษออกเสียงยังไงคะลูก B ผึ้งนะคะ B ผึ้งนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว B นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยตัว E นะคะ แล้วก็ต่อด้วยตัว E นะคะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ B E E B แปลว่าผึ้ง มาดูตัวต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะเด็กๆ สิงโตใช่ไหมคะ สิงโตเป็นเจ้าป่าเลย อาศัยอยู่ในป่านะคะ สิงโตภาษาอังกฤษสะกดยังไงคะลูก เก่งมากๆเลย ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร L นั่นเอง L อะไรนะ L I O N Lion แปลว่า สิงโตนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะเด็กๆ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ animals animals แปลว่าอะไรคะลูก animal แปลว่า สัตว์นั่นเอง ใช่ไหมคะ มาสะกดพร้อมกันนะคะ A N I M A L S animals แปลว่า สัตว์นะคะ เดี๋ยวมาช่วยคุณครูจอยสะกดและอ่านออกเสียงตามด้วยนะคะ มาดูที่รูปแรกกันเลย เอ๊ะ อันนี้เป็นสัตว์อะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า พวกเขาอาศัยอยู่ที่ไหนคะลูก มีตัวอะไรมั่งคะ มีช้าง มียีราฟ มีสิงโต มีเสือ มีหมี มีลิง มีตัวอะไรอีกนะ มีจระเข้ด้วย มีงูด้วย เอ๊ะ สัตว์พวกนี้เขาต้องอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อาศัยอยู่ในป่านั่นเองใช่ไหมคะ สัตว์พวกนี้ต้องอาศัยอยู่ในป่า มาดูตัวต่อมาค่ะ ว้าว มีตัวอะไรมั่งคะลูก มีแมว มีกระต่าย มีสุนัขใช่ไหมคะ มีนก มีปลา สัตว์พวกนี้คือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เราสามารถเลี้ยงเขาไว้ดูเล่นอยู่ที่บ้านได้นะคะ มาค่ะเด็กๆ มาช่วยคุณครูจอยสะกดนะคะ สามตัวแรกเลยค่ะลูก ตัวแรกคืออะไรคะเด็กๆ ant มดนั่นเอง ant มดสะกดยังไงคะลูก A N T ant แปลว่า มด ตัวต่อมาค่ะ ตัวอะไรคะ แมว แมวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า cat C A T cat แปลว่า แมวนะคะ และตัวต่อมาค่ะ สุนัขใช่ไหมคะ สุนัขหรือว่าน้องหมานะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ dog D O G dog แปลว่า สุนัขนะคะ มาถึงสามตัวต่อมาค่ะ พริกหมู สะกดพริกหมูพร้อมกันสิคะ P I G pig หมู แม่วัวล่ะคะลูก แม่วัวสะกดยังไงนะ C O W cow แปลว่า แม่วัวนะคะ แม่วัวให้น้ำนมกับเรานะคะ และตัวต่อมาค่ะ กระต่ายนั่นเอง กระต่ายก็จะมีหลายสีเลยใช่ไหมคะ มีสีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำตาลนะลูก สะกดพร้อมกันค่ะ R A B B I T rabbit แปลว่า กระต่าย สามตัวต่อมาค่ะ elephant ช้างใช่ไหมคะ สะกดพร้อมกันนะคะ E L E P H A N T elephant แปลว่า ช้างนะคะ ช้างก็ต้องอาศัยอยู่ในป่านะคะ และตัวต่อมาค่ะ bear หมีนะคะ B E A R bear แปลว่าหมีนะคะ หมีก็อาศัยอยู่ในป่าเหมือนกันนะคะ ตัวต่อมาตัวอะไรลูก นกใช่ไหมคะ นกเป็นสัตว์ปีกนะคะ มาสะกดคำว่านกพร้อมกันค่ะ B I R D bird แปลว่า นก ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นแบบฝึกหัดทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์ที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะเด็กๆ พร้อมทำแล้วหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วมาทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆหยิบใบงานของวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคมขึ้นมานะคะลูก วันนี้คำสั่งเขาก็ก็คือให้โยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้องนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตัวแรกคืออะไรลูก สุนัขนั่นเอง สุนัขภาษาอังกฤษสะกดยังไงคะเด็กๆ D O G dog สุนัขนะคะ เด็กๆก็โยงมาเลย ต่อมาค่ะ รูปอะไรคะ รูปนกนั่นเอง นกภาษาอังกฤษเขียนยังไงนะ มีใครตอบครูจอยได้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ B I R D bird แปลว่า นกนะคะ แล้วที่เหลืออีก สิบ ตัวนะคะ เหลืออีก สิบ ตัวเด็กๆทำด้วยตนเองนะคะ วันนี้ไม่ยากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งงานค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือ phonics ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำ phonics ด้วยนะคะ วันนี้ทำ phonics หนึ่งหน้านะคะ เปิดไปที่หน้าที่ เจ็ดสิบเก้า ลูกหน้า เจ็ดสิบเก้า มีเลข เจ็ดนำเลข เก้า นะคะ วันนี้ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ แล้วก็หัดสะกดหัดอ่านนะคะ คำแรกเลยค่ะ S U N sun แปลว่า ดวงอาทิตย์นะคะ คำที่สองค่ะ B U N bun แปลว่า ขนมปัง คำที่สาม R U B rub แปลว่า ถู คำที่สี่ค่ะ C U B cub แปลว่า ลูกของสัตว์นะคะ และคำที่ห้าค่ะ B U G bug แปลว่าอะไรลูก bug แปลว่าแมลงนั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ทบทวนนะคะ แล้วก็ฝึกหัดอ่านแล้วก็ฝึกสะกดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเด็กๆก็อยู่บ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ